ครับสวัสดีครับพี่น้องสู่ขู่สู่คนครับ ครับวันนี้มาเก็บขี้ยางครับพี่น้องครับ นี่ครับ คนหนึ่ง ยัดสอบอยู่ทั้งรถครับ เอาเก็บ 3-4 คนครับ นี่ครับขี้ยางครับ ส่วนนี้มันท่านเก็บครับ ครับกับฝนตก สุมือครับ ยางก็ไม่เคยได้กรีดครับ ได้กรีดอยู่3 เมตรครับ แล้วก็จะเก็บเขาล้านครับ เขาล้านประมูลครับพี่น้องครับ จะกรีดยาง3 เมตรครับ ลาแล้วลาแล้ว ฝนตกใส่พิจารณา ครับนี่แหละครับเอามาแล้วก็มารถเอามาหารถครับ ยัดฉี่ยางครับ ให้ลูกน้อง กรีดน้ำครับ เครื่องหนึ่ง เจ้าของกรีดพ่อได้ใส่ครับ กำลังยัดอยู่ครับผู้ยัดก็ยัดผู้เจ็บก็เจ็บครับ เอาลูกน้องมาซอยครับเจ็บฉี่ยางครับ ครับเจ็บแล้วครับพี่น้องครับ กาเจียวไปส่งล้านครับ ขอรับไปบุญครับ ได้ยัดสอบละ <laughs> อายุประมาณ7 สอบกว่าครับ ครับก็จะเข้าประมูล ไปลานประมูลครับ เข้าไปพอกันทุกคนครับ
พ่อใหญ่สมหมายนี่ ของไม่ใช่หอมกับผมเลย
ครับพอร้านแล้วครับ นี่ครับ
ผู้ใดกรีดผมเลยของผู้นั้น
ร้านประมูลยางครับ
ว่าต้องมาถามว่าไหนของไป
กำลังลงรถครับ
ถุงเครื่องบ่สองถุงเครื่องบ่
เก่งลงรถครับพี่น้องครับ สักลักเป็นชิวครับ
ไปไป เอาน้ำมากินจะขวดนะครับ น้ำกินน้ำกิน
พอล้านแล้วครับ คลิปนี้ขอจบลงสำนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง
นี่คิวนี่เห็นบ่เนี่ยแมนไปเลย
ครับเพียงว่าฝากคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ